เอสใส่ใจค่ะเม้น <laughs> อยู่ในสวนค่ะน้องเอสเป้าฝรั่ง นี่ไงคนรวยมาแล้วคนรวย คนรวยมาแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะได้ไปแล้วคนรวยมาบอกเวลาพี่รู้เลยนะพอคนรวยมาเนี่ยพี่ก็จะรู้เลยว่ามันจะได้เวลาแล้ว อืม น้องเอสมามานี่นะ มาสวนแก้วเธอก็เลยไปนี่เลยไปบ้านเอ่อนครปฐมอะในสวนคุณมานิดา ผลไม้เยอะของกินเยอะ <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวนครปฐมเลย อืม ท่านเมินมากินข้าว ข้าวจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเนี่ยท่านหมื่นมาพี่ก็จะ ได้เวลาของพี่พอดี อืม เอสจะไปราชบุรีอยู่เดือนหน้า ขอบคุณนะคะคุณอิทโอสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะไป จะไปบ้านท่านหมื่น ท่านหมื่นมีนิยายไหมมีนิทานไหมท่านหมื่น วันนี้มีนิทานไหม นั่นผลไม้สวนสัมพันธ์ <laughs> แหมเดี๋ยวไปขอนแก่น ไปอีกแล้วยังไม่ได้ไปเลยที่จะไปยังไม่ได้ไปเลยจะไปด้วยจะไปนี่อีกแล้ว เดี๋ยวกินข้าวให้หมดก่อน หมดแล้วค่ะ อืม อร่อย น้องเอสบอกพี่เก๋อร่อยอยู่คนเดียวเลย อืม น้ำต้มข่าไก่มันอร่อยนะ อืม หมดหนึ่งจาน ขอบคุณนะคะ น้องเอสตกลงจะไปไหนก่อน เอาไปสวนแก้วให้รอดก่อนเดี๋ยว ไปสวนแก้วไปกับใครอะเอส อย่าบอกนะว่าไปคนเดียว ป้าควรบอกไปแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะป้าควร ขอบคุณมากๆ ไปคนเดียวเหรอเอส เจ้าคือเก่งแท้ หมดแล้วรีบกินให้หมดก่อน เอสไปไหนมาไหนไม่มีคนติดตามค่ะ <laughs> สะดวกดี พี่ไม่เคยไปไหนคนเดียวเลยน้องเอส พี่จะต้องมีเพื่อนไปด้วย อืม อร่อย